สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชมข่าวในพระราชสำนักครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีพระราชฉัตรมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นพระราชพิธีวันที่สอง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาตและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์ไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ที่หน้าพระแท่นมณฑลมุกแล้วประทับพระราชอาสน์ สมเด็จพระราชาคณะถวายศีลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรบูชาเทพยดารักษานพปฎลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุฏภัณฑ์พระราชครูวามเทพมุนีหัวหน้าคณะพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคล จบแล้วพระสงฆ์ยี่สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีเฉลิมฉลองมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์และพระแสงสำคัญประจำรัชกาลซึ่งมีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อเป็นอนุสรณ์ในมหามงคลวันบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ และในรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีเป็นลำดับที่เก้าเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าและได้จัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามแต่การนับปีแห่งรัชกาลได้ดำเนินมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยปีนี้จึงนับเป็นปีที่หกสิบแห่งการครองสิริราชสมบัติซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆนานาประการรวมทั้งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับพันโครงการที่ล้วนแต่ก่อคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและพสกนิกรในทุกๆด้าน รัฐบาลจะได้ประกาศให้มีการเฉลิมฉลองในวาระอันเป็นมหามงคลนี้ตลอดทั้งปีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานเปิดงานสถาปนิกสี่เก้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยัง Challenger Hall ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานเปิดงานสถาปนิกสี่เก้าซึ่งสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่และเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมสาขาต่างๆรวมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิชาการวิชาชีพสถาปัตยกรรมตลอดจนเผยแพร่ผลงานของสถาปนิกนิสิตนักศึกษาโดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดก้าวอย่างสมดุลเพื่อให้สมาสถาปนิกไทยได้ตระหนักถึงการออกแบบที่ดีคำนึงถึงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพร้อมกับเปิดรับและพิจารณาแนวความคิดวิธีการใหม่ๆการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนการสร้างสรรค์งานสถาปัตยกรรมควบคู่กับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้จะได้จัดการประกวดผลงานสถาปัตยกรรมดีเด่นผลงานสถาปัตยกรรมอนุรักษ์ดีเด่นรวมทั้งจัดแสดงนิทรรศการต่างๆอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิทรรศการสถาปัตยกรรมดีเด่นผลงานสถาปนิกและสถาบันการศึกษาด้านสถาปัตยกรรมรวมทั้งนิทรรศการการประกวดแบบนานาชาติโดยงานนี้จะจัดให้มีไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมศกนี้ จบข่าวในพระราชสำนักครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมเก็บตกกับคุณพัชรศรีเบญจมาศครับ